น้องสาวครับ อ้ายก้องห้วยไร่นะครับ อยากจนน้องมาแอ่วมาดู อยากให้รู้อีสานมีดีอะไร วัดป่าภูก้อนนั้นอยู่อุดรธานี แล้วยังมีหินสำวานที่บึงกาฬ ถนนคนเดินของเมืองเลย ที่เชียงคานสนุกสนานม่วนขนาดอีหลีแท้ เลยอยากจะขอสาวนุ้ยมาลองลองอีสาน อยู่ใต้นานๆมาเปลี่ยนอากาศดูสักที เปลี่ยนจากเลใต้มาเลบัวแดง กุมภวาปีไหว้พญานาคี ให้โชคดีให้สมหวัง ร่อยจังหู น้องนางคนงามสาวภาคกลางคนสวย พี่อยากจะอวยว่าอีสานก็มีดี คอนเทนต์มากมาย TikTok ส่งลา YouTube Facebook ลง ไอ จี อาหารอย่างดี วิวหลักล้านมีมากมาย ที่เมืองอีสาน โอ้อีสานหวานเจี๊ยบ บินกับ AirAsia